ผักเหลียงแซมยาง นี่เห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมเนี่ย เรือทาง
แสดงว่าครั้งมันมันชื้นนะนี่ อากาศชื้นแล้วมันปลูกได้
วัดวัดข้างวัดห้วยน้ำริน
ข้างวัดห้วยน้ำรินใช่ไหม เนี่ยเห็นไหมเก็บผักพวกนี้ขายได้เลย จ้ะสุดยอดมากนะ อืมเข้าท่ามากเลยเธอ เต็มเลยนะนี่ เนี่ย เต็มเลย ต้องทำขายได้เลยนะเนี่ย สวยด้วยนะ เยอะอยู่นะนี่ น่าจะหลายร้อยต้นอยู่ ระหว่างทางนะคะ เห็นระบบการปลูกพืชแซม พืชแซมยาง สวนนี้ทั้งสวนใช่หมดเลย อุ้ยมันดกมากเลย
อ้าวหมดแล้วหวะ
สองโลก็กินไม่หมดแล้ว
นี่โลเท่าไหร่
อันนี้เจ็ดสิบ
แล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างห้าสิบ ข้างล่างก็ลูกใหญ่อยู่นะ
กินลูกเล็กๆนี้แหละดี
เออ
ห้าสิบบาทครับ เอาข้างล่าง
อันที่พร้อมรับประทานมีไหม
ไปบ่มเอา ก็ยังไม่อ่อนเนาะ แล้วก็ติดสองโลสองโลผมว่ากินไม่ทัน
ผมเอาคนนี้นะถอยไปแต่ผมจองคนนี้ละถ้าได้เธอมาแต่ฉันน่ะจะไม่แบ่งให้ใคร และฉันน่ะจะไม่ยอมให้ไปรูปร่างแบบนั้นนะ